สวัสดีครับเพื่อนๆก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก นัดที่ 4 ของทีมชาติไทยครับผม โดยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็แพ้ไป 3-0 คนที่น่าจะฟอร์มดีที่สุดก็คือซนฮองมินนะครับซุปตาของสเปอร์นะครับผม ด้วยคลาสที่ ห่างชั้นกันนะครับ ด้วยคุณภาพนักเตะ นะครับของเกาหลีใต้นะครับ สามารถ เอาชนะทีมชาติไทยไปได้อย่างเหนือชั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยมาค่อนข้างดีครับ แล้วก็เล่นละเอียดมากๆนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะละเอียดมากกว่านัดแรกนะครับ ที่เราไปเยือนเขานะครับ นัดนี้เขาเล่นแบบรัดกุมแล้วก็ละเอียดมากๆ ส่วนทีมชาติไทยเปิดเกมมาวันนี้คือแบบ รอจังหวะนะครับ แล้วก็ไม่บุกใส่เหมือนนัดที่แล้วนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้นักเตะไทยดูแบบเหนื่อยๆแล้วก็ดูแบบ ล้านะครับ ต่างจากเกาหลีใต้ที่เล่นแบบ ครบ 90 นาทียังคงคุมจังหวะ แล้วก็คุมเกมได้ค่อนข้างดีวันนี้ครับผม โดยเฉพาะซุปตาอย่างซุนฮองมินนะครับ เล่น 90 นาที จังหวะสวนกลับ จังหวะคลึงบอลของเขาเนี่ยก็คือ ต้องบอกว่าคุณภาพนักเตะ คนนี้เนี่ยคือระดับโลกจริงๆนะครับผมทุกท่าน เพราะฉะนั้น สำหรับ แฟนบอลชาวไทยไม่ต้องเสียใจนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะครับสำหรับเจอเกาหลีใต้เรา ได้มา1แต้มนะครับ จากเขานะถือว่าเหนือความคาดหมายแล้วครับผม ไปดูอีกคู่ครับผมอีกคู่นี้คือจีนเปิดบ้าน ชนะสิงคโปร์นะครับไป4-1ครับผม ทำให้จีนนะครับมีอยู่7แต้มนะครับ เกาหลีใต้รั้งอันดับ1มี10แต้มนะครับ ส่วนไทยหล่นลงมาที่3นะครับมี4แต้มเท่าเดิมนะครับ สิงคโปร์มี1แต้มนัดต่อไปครับผมต้องไปลุ้นกันระหว่าง จีนกับสิงคโปร์นะครับ ว่าเราจะ เก็บชัยชนะได้หรือไม่นะครับ ถ้าเราเก็บชัยชนะได้ก็มีลุ้น เข้ารอบเช่นกันครับผมทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ